สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อ one two auto อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกค้ากำลังอยู่กับเต็นท์รถยนต์มือสองที่คุณลูกค้าให้ความไว้วางใจในการออกรถยนต์มือสองเยอะที่สุดในเส้นกาญจนาเลยนะคะ แล้ววันนี้อ้อก็อยู่กับตัวนี้เลย crossover นะคะ อันนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นมินิ เอส ยู วี ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น CX สาม สองจุดศูนย์ เอส ที Skyactiv ตัวท็อปสุดนะคะ แต่ว่าลูกค้าจะเห็นขนาดย่อมๆของเขา มองผิวเผินอาจจะมาเหมือนตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ย่อขนาดมาจากตัวนี้เลย แล้วก็เราจะเรียกกันว่าเป็นมินิ เอส ยู วี นะคะ เพราะว่าคันนี้สามารถใช้ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าคันนี้ แทนแทนคันนี้ก็จะมาสไตล์สปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้เลยสีพื้นตัดกับดำตัวนี้ และตัวนี้จะออกแบบ Kodo Design ก็ดูจากตรงนี้เลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นเมทัลลิกตัดด้วยโครเมียม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ให้ความสวยสปอร์ตมากๆเลย ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์และจะมี Daytime Running Light นะคะ Daytime Running Light ตัวนี้จะเป็นขอบอย่างนี้เลย ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆ เวลาเราเปิดไฟเขาจะเหมือนตาของหุ่นยนต์เลยนะคะ จะให้ทำให้เราอะสังเกตง่ายมากขึ้นในการขับขี่ตอนกลางวันนะคะ และถัดลงมาตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็จะมีตัวนี้ ไฟรุ่นนี้แบบนี้จะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสังเกตง่ายๆ และคันนี้อ้อบอกเลยจะเป็นสีพิเศษ สีนี้ก็จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น จะเป็นสีขาวเซรามิกนะคะ ไม่ได้เป็น White Pearl แล้วก็ไม่ได้เป็น Super White นะคะ อ่าถัดมาเลย เราจะมาดูตรงนี้กันเลย ซุ้มล้อตัวนี้จะให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ล้อก็จะเป็นออกแบบโทโดดีไซน์เหมือนกัน ให้ความสปอร์ตโดยการตัดเทาดำแล้วก็เงินตัดกัน แล้วก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ ยางจะเป็นยางขนาด สองสองห้า สี่สิบห้า แซด อาร์ สิบแปด แม็กก็คือขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางนี้สามารถ อ่า เป็นยางปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ สิบห้า อันนี้ก็ดูรวมๆแล้วยังใช้งานต่อได้อีกนะคะ อ่า ถัดมาเลยความพิเศษ ลูกค้าอาจจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ความพิเศษของตัวนี้อ้อบอกเลยว่าโดยรถปกติทั่วไปลูกค้าจะสังเกตว่ากระจกมองข้างเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า Mazda ออกแบบกระจกมองข้างให้มาอยู่ตรงแผงประตูตรงนี้นะคะ เพื่อลด ช่องว่างมุมอับเวลาเรามองนะคะทำให้เรามอง อ่ารถที่ตามมาหรือว่าเวลาเราเลี้ยวสิ่งกีดขวาง ได้มากขึ้นเลยนะคะ และกระจกตัวนี้จะให้ไฟเลี้ยวมาและจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นเป็นมุมตรงนี้ อ่าอันนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดง ว่ามีวัตถุอยู่ในมุมอับที่เราไม่สามารถเห็น อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความปลอดภัยขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะ มือจับประตูตรงนี้กุญแจจะเป็นกุญแจ immobilizer นะคะ ลูกค้าสามารถถือกุญแจไว้ในมือได้เลย เดี๋ยวอ้อลองสาธิตให้ดูนะคะ กดหนึ่งครั้ง อันนี้ปลดล็อกแล้วนะคะ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้ง เปิดล็อกได้เลยนะคะ สามารถเปิดล็อกได้เลยจากกุญแจไม่ต้องเอากุญแจออกมาจากกระเป๋าได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นกุญแจระบบอัจฉริยะ Immobilizer นะคะ อ่า ก้มต่ำลงมา อันนี้เลย อ้อจะบอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ เอส ที เลยจ้า มาดูกันเลย อันนี้ล้อหลัง ล้อหลังก็จะออกแบบล้อหน้า แล้วก็อันนี้อ้อต้องบอกว่า คันนี้ให้มาเป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบเบรกแบบนี้ก็คือจะเป็นระบบเบรกแบบจับปล่อยจับปล่อยไม่ได้เบรกแล้วล็อกตายตัวนะคะทำให้ลูกค้าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่าอ้อก็ไล่มาด้านข้างมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ ลูกค้าคงบอกว่าเห็นเห็นเห็นหน้าแล้วอยากเห็นหลัง ค่ะมานี้เลย ตัวนี้ของเราจะเป็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยนะคะ ด้านบนตัวนี้เราจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะทำให้ดูรถดูโฉบเฉี่ยวสวยงาม และตัวนี้เราจะมีสปอยเลอร์พร้อมด้วยไฟเบรกทำให้ผู้ที่ ตามเรามาอาจจะขับรถที่สูงอะค่ะทำให้เห็นการเบรกของเราทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าถัดลงมาดูด้านท้ายกันเลย ไฟตัวนี้ไฟเบรกของเขาก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้เลย ให้ความชัดเจนในเวลาเราเบรกและสัญลักษณ์ตรงนี้ก็บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นเครื่อง Sky Active นะคะ เทคโนโลยีเลยตัวนี้ประหยัดมากๆเลยนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็น เอส ยู วี เอส ยู วี จะเป็นรถที่กระจกด้านหลังอาจจะกว้าง เวลาเราฝนตกขับขี่มองไม่ค่อยเห็นทาง ตัวนี้เราก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังขึ้นมาให้นะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้เลยว่ารถคันนี้ CX-3 นะคะ นี่เวลาเปิดด้านหลังเราถือกุญแจอยู่ในมือในกระเป๋าก็สามารถมีปุ่มกดตรงนี้นะคะ กดแล้วก็ยกขึ้นได้เลย อ้อบอกเลยว่า ประตูด้านท้ายของเขานะคะ เบามากคุณผู้หญิงไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยหนักหรือเปล่าประตูข้างหลังหนักหรือเปล่าไม่หนักเลยนะคะอ้อบอกเลย และคันนี้เป็นรถห้าประตู ซึ่งถ้าเป็นรถห้าประตู เวลาเรามีสัมภาระหรือว่าอะไรที่มีกลิ่นด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะมีที่ปิดตัวนี้มาให้เลย จะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ป้องกันกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารนะคะ และตรงนี้จะเป็นเครื่องมือก็จะมียางอะไหล่แม่แรง เวลาลูกค้ายางยางรั่วยางซึม ก็จะมีเครื่องมือแล้วก็ยางอะไหล่ให้ตรงนี้นะคะ และ CX-3 คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเพิ่มความปลอดภัย ซึ่งคันนี้เป็นรถห้าประตู ลูกค้าจะเห็นว่ารถห้าประตูผู้โดยสารด้านหลังจะนั่งอยู่ติดกับทางทางท้ายรถมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ของทาง CX-3 อะค่ะก็จะออกแบบเหมือนรถสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าจะเห็นว่าตรงเนี้ยอ้อบอกเลยว่าเป็นพลาสติกไม่ได้เป็นตัวถังเหล็กหรืออะไรนะคะ เวลาลูกค้าถอยชนจะให้ความยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ และตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงกลางจะเป็นเหล็กรูปตัว X แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเวลาเราขับชนที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้จะกระจายแรงออกนะคะทำให้ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และเพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างตรงนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับ เวลาเราถอยหลังก็จะมีความชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในเลยนะคะ ว่าตัวนี้ให้ Option อะไรที่น่าใช้มาบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเรามาดูที่ภายในกันนะคะ อันนี้ภายในก็ห้องโดยสารดูกว้างมากเลยนะคะ ถามว่าเป็นมินิ เอส ยู วี ก็จริง แต่ว่าคันนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ต่างจังหวัดหรือในเมืองนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ แล้วก็แผงประตูข้างจะเป็นระบบไฟฟ้า ปรับกระจก ปรับพับเก็บไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะคะ และกระจกด้านคนขับปรับออโต้นะคะ และมาดูตรงมุมข้างๆตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ iStop นะคะ ช่วยเวลาที่เราจอดติดไฟแดง รถก็จะดับให้อัตโนมัติ อันนี้จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเลยนะคะ และรถคันนี้ยังมีระบบโอ้ยเราขับนานๆ ขับทางไกลก็จะมีระบบเตือนออกนอกเลนให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่างที่อ้อบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะ ว่าตัวนี้จะมีระบบเตือนความปลอดภัยก็คือถ้ามีสิ่งมุมอับมาข้างๆมอเตอร์ไซค์เวลาเราจะเลี้ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่มี เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีไฟกระพริบเตือนให้เราที่ด้านกระจก และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยมากๆที่เป็นระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ อันนี้จะดังเข้ามาในห้องโดยสารโดยดังเข้ามาในลำโพงเลยนะคะ ปลอดภัยมากๆเลยถ้าใช้รถคันนี้ขับทางไกลนะคะอ้อบอกเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับวางสายได้เลย แอร์คันนี้นะคะ เรามาดูกันเลย แอร์คันนี้จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามเลย ชอบเย็นชอบร้อนก็ปรับได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นระบบเกียร์ เกียร์ตัวนี้นะคะ จะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตดูเวลาเข้าเกียร์เราต้องเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ลงนะคะ ปลอดภัยมากๆเลย ใครจะบอกว่าหุยเห็นเป็นเกียร์รูดๆแบบนี้ เวลามีเด็กหรือเวลาเอามือไปโดนกระเป๋าไปโดนมีความปลอดภัยหรือเปล่า อ้อบอกเลยนะคะ มีความปลอดภัยเพราะเขาจะมีระบบล็อกเกียร์อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นนะคะ ค่ะ และรถคันนี้สามารถปรับได้ในโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้าขับขี่ได้ดังใจเลยนะคะ ค่ะ และปุ่มตรงนี้สามารถอ่า control ที่หน้าจอได้เลย ตัวนี้จะมีเนมาให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเห็นก็คือสามารถดูตั้งระบบนำทางได้เลย สวยงามแล้วก็ option ครบมากๆเลยใช่ไหมคะอ่ามาเลยนี่เลยอ้อบอกเลยรถคันนี้ อ้าวกลับนิดนึงตกใจ <laughs> โอเคค่ะ รถคันนี้นะคะที่สำคัญนะคะอ้อบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้อ้อเปิดดูนะคะลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะเป๊ะๆมากเลยนะคะและรถคันนี้ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะลูกค้าที่ออกมานะคะ เข้าศูนย์บริการรู้สึกว่ามาสด้าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ศูนย์ไหนใกล้บ้านก็นำเล่มอันนี้นะคะเข้าศูนย์บริการได้ต่อเลย รถสวยแล้วนะคะการดูแลก็ดีแล้วนะคะเดี๋ยวอ้อจะพาไปดูกันนะคะว่าทำไมถึงคันนี้ทำไมถึงสวยแล้วก็ประหยัดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าด้านหน้าเครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไปเลยค่ะ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่นะคะอ้อบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น Skyactiv G นะคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Mazda เลยนะคะและตัวนี้ถามว่าทำไมเครื่องยนต์ใหญ่จังคันนี้ของเขาให้มาถึงขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรด้วยกันเลยนะคะและเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ขนาดเดียวกับ Mazda สาม เลยตัวนี้นะคะลูกค้าเห็นว่าอุ๊ยทำไมแบตใหญ่จังอ้อบอกเลยนะคะว่าแบตรุ่นนี้ต้องให้มาใหญ่นะคะเพราะว่าเขาจะต้องให้มาเพื่อรองรับระบบ iStop iStart อีกนะคะเพราะว่าเวลาเรา Stop แล้วก็ Start เครื่องยนต์บ่อยๆทำให้แบตของเรานะคะหมดเร็วตัวนี้ก็เลยต้องใช้แบตที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ และเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะรองรับได้ต่ำสุดก็คือรองรับได้น้ำมัน อี แปดห้า นะคะทำให้ลูกค้าประหยัดยิ่งขึ้นถ้าลูกค้าใช้รถทุกวันก็สามารถเติม อี แปดห้า ได้เลยนะคะค่ะก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทั้ง Option แล้วก็ภายในของรถคันนี้เครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็น Mazda CX-3 สองจุดศูนย์ เอส ที Skyactiv เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะรองรับได้ถึง อี แปดห้า นะคะค่ะรถคันนี้ one two auto เสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียง เก้าพัน นิดๆและดอกเบี้ยของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เพียงเท่านั้นนะคะแล้วอ้อบอกเลยว่าถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะของเราให้ส่วนลดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะช่องทางการติดต่อของเราสายด่วนสายตรงได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดส สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะคะ และถ้าลูกค้าอยากเข้าเลือกชมรถรุ่นอื่น สามารถเข้าดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ และโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถกดติดตามของเราได้ทาง YouTube TikTok และเว็บไซต์ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ ค่ะ วันทูออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
มีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม วันทูออโต้ชื่อนี้คุณต้องจำ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการนั้นฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ วันทูออโต้พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจากวันทูออโต้เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม วอลโว่รถตู้เอาผาดยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่วันทูออโต้มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์